ระบายกับใครสักคนบ้างก็ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับ EP นี้พี่อยากพูดเรื่องของ การระบายความรู้สึกหรือระบายความเหนื่อยล้าของเรานะครับ กับใครสักคนนะ ต้องบอกว่าตัวพี่เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่ในบทบาทของผู้ที่ให้คำปรึกษาผู้คนถูกไหมครับ เราเนี่ยก็จะไปพร้อมกับพวก solution หรือว่าทางแก้ปัญหาให้เสมอ พี่จะมีคำตอบให้กับทุกคนเสมอเลยนะครับ แต่บางทีเนี่ยเราเนี่ยดันละเลยบางคนนะครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการ คำตอบ อย่างเช่นคนบางคนคนรอบตัวพี่นะเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ เขาแค่อยากเล่าให้เราฟัง เขาแค่อยากให้เราเป็นคนรับฟังนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยความคุ้นชินที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็ทำตรงนี้ได้ไม่ดี ซึ่งจริงๆแล้วแม้แต่ตัวพี่เองนะครับ ก็กลายเป็นว่าเราก็แค่อยากจะเล่าให้ใครสักคนฟังเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่า พอมาเจอกับตัวเองเนี่ย เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามันมีคนแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าน้องเป็นเหมือนเดียวกันนะครับ คือคนประเภทนี้จะเป็นคนที่แบบว่า คือเขามีคำตอบให้กับตัวเองอยู่แล้วว่าฉันจะทำอะไร ฉันต้องทำแบบไหน ฉันรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ บางครั้งมันเหนื่อย บางครั้งมันล้า บางครั้งมัน มีอะไรอยู่ในหัวเต็มไปหมด เราแค่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ นะ ซึ่ง ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราต้องเลือกคนที่เราจะไปพูดด้วยนะครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่เราจะไปเล่าแบบนี้ได้นะ ถ้าสมมุติว่าโอเค แค่อยากเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้อยากต้องการคำตอบ แล้วมาเล่ากับพี่เนี่ย บางทีอาจจะไม่สมหวังก็ได้ บางทีอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้นะครับ แต่ ถ้าไปเล่ากับใครบางคนที่เขาไม่ให้คำตอบ เขาแค่ฟังแล้วเขาอาจจะพูดน้อยๆหน่อย หมายถึงว่าให้คำตอบแบบ cheer up เป็นเชิง cheer up มากกว่าอะไรเงี้ย ไม่ได้ให้ทางออกว่าต้องทำยังไง 1 2 3 4 อย่างเงี้ย ซึ่ง อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า พี่เนี่ยล่าสุดนะ พี่ก็ได้มีโอกาสเล่าเรื่องชีวิตให้กับทางพ่อพี่ฟังนะ คือพ่อเนี่ยเป็นคนที่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาจะไม่ค่อย แนะนำอะไรชัดเจนนะ พี่ก็จะคุยเรื่องของเรื่องงาน เรื่องการทำงานของพี่ เรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือพี่เนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นคนที่เรารู้หมดแล้วแหละว่าเราอยากจะทำอะไร 1 2 3 4 อนาคตเราจะเป็นยังไง เราคิดไว้หมดแล้วแหละ เราแค่อยากเล่านะ แต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้เล่าเรื่องนี้กับเพื่อนหรือกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราแคร์เขา เราแคร์แฟน เราไม่อยากจะเอาปัญหาเราเนี่ยไปให้เขาฟัง หรือว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาช่วยเราไม่ได้หรอกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องการคำตอบ ไม่ต้องการอะไร เราแค่ต้องการเล่าเนาะ ก็เลยได้คุยกับพ่อไปนะครับ ก็ปรากฏว่า เฮ้ย พี่รู้สึกดีขึ้นมากเลยนะครับในการได้เล่าว่าเนี่ยทำงานเหนื่อยอย่างนี้นะเหนื่อยอย่างนั้นนะตอนนี้มีเป้าหมายแบบนี้จะทำแบบนี้จะทำแบบนี้เขาก็ไม่ได้จัดอะไรเราเขาแค่รับฟังแล้วก็ สุดท้ายก็ได้แค่คำตอบมาว่า รักตัวเองหน่อยพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นอะไรที่เรา feel good นะ ก็มีกำลังใจมาทำตามแผนเรา สิ่งที่เราอยากจะทำต่อสู้ต่อนะครับก็เลยบอกน้องๆว่าถ้าน้องๆเป็นคนที่โอเคเป้าหมายตัวเองชัดเจนแล้วรู้ตัวเองจะทำอะไรนะครับก็ลองหาคนที่เขาเป็น คนที่รับฟังที่ดีนะครับเป็นคนที่เป็นผู้รับฟังที่ดีนะ ก็ลองหาดูบางทีมันอาจจะไม่ใช่ พ่อแม่เรา นะครับพ่อแม่ทุกคนจะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะไม่ใช่พ่อแม่เราก็ไม่เป็นไรอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนอื่นๆที่เราคุยด้วยได้นะครับเพราะบางคนเขาอาจจะ รีบจัดเราเลยรีบให้คำตอบเราเลยอะไรนะครับแบบนี้ก็เราอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเราอาจจะแค่ อยากหาใครสักคน ที่รับฟังนะครับเพราะว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันจะทำยังไง1 2 3 4นะเนี่ยน้องก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองดูนะครับพอพี่ฟังแล้วพี่ก็รู้สึกว่า มันรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะเรารู้สึกมีกำลังใจเรารู้สึกว่ามีพลังในการจะมาทำตามเป้าหมายมากขึ้นไม่ได้อะไรเลยพ่อไม่ได้บอกคำตอบพี่พ่อไม่ได้อะไรพี่เลยนะแค่เหมือนพี่ได้พูดออกไปแค่นั้นเองนะครับมันก็ ก็จบแค่นี้เพราะบางทีเราทำแต่งานเนี้ยมันก็อึดอัดนะมันก็เก็บไว้ไม่รู้ตัวนะครับที่ได้เล่าออกไปได้พูดออกไปบ้างเนี้ยมันก็รู้สึกดีนะครับ ดังนั้นน้องๆลองหาคนประเภทนั้นอยู่ถ้าน้องเป็นคนที่มีคำตอบกับตัวเองแล้วมีเป้าหมายกับตัวเองแล้วนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่โอเคเราต้องการคำตอบจริงๆฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับ น้องๆก็สามารถทักมาถามที่สาหัสศึกษาได้นะครับพี่อาจจะยังไม่ใช่ประเภทที่แบบว่า รับฟังอย่างเดียวเพราะเราอดไม่ได้ที่เราจะไม่ช่วยเหลือเขาอะคือพี่นิสัยพี่เป็นอย่างนี้นะเราอดไม่ได้ที่เราจะไม่ให้คำตอบเขานะครับเราอาจจะแบบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพยายามให้คำตอบเพราะน้องทุกคนที่ทักมาส่วนใหญ่น้องต้องการคำตอบน้องต้องการทางที่จะไปต่อนะครับพี่ก็เลยจะ พยายามนะครับถาม นะครับถามเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วเราก็ค่อนข้างแนะนำไปก็คือเป็นการ reflect น้องไปมากกว่าพี่ไม่ได้แบบว่าน้องทักมาปุ๊บพี่ตอบปั๊บนะครับวิธีการคุยกันเนี่ยเราส่วนใหญ่จะคุยกัน ประมาณหนึ่งประมาณ5นาทีนะ10นาทีอะไรเงี้ยน้องก็จะเล่าเรื่องมาพี่จะถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นคิดอย่างนั้นทำไมอะไรเงี้ยครับคิดยังไงอะไรเงี้ยก็น้องๆลองอ่านดูในเพจก็ได้นะนั่นก็คือสไตล์ที่เราถามตอบกันนะครับของสาศึกษา ในการถามตอบเรื่องของชีวิตน้องๆเรื่องของการเรียนนะครับซึ่งพี่คิดว่าพี่ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ นะอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราก็ตั้งใจเสมอในการให้คำตอบกับน้องๆนะครับแต่ถ้าน้องๆอยากจะ เล่าให้ฟังนะครับ น้องๆขึ้นหัวมาเลยว่าอยากจะแค่เล่าให้ฟังนะพี่ก็จะพยายามเป็น good listener แล้วก็จะให้คำตอบไปคือคุยได้นะครับ คุยได้ทุกอย่างกับสถานศึกษา เพราะเราอยากจะเป็น เรื่องที่เป็นศูนย์ที่ช่วย เขาเรียกอะไรนะ เป็นศูนย์กลางในการช่วยเรื่องของ ให้น้องๆมีความสุขกับชีวิต มีความสุขกับการเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่อยากให้ใครต้องมาสาหัสกับการศึกษาเลยทั้งนั้นนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมหาใครสักคนเพื่อที่ระบายไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามสาหัสศึกษาพอดแคสต์ สาหัสศึกษาช่องทางFacebook และก็ Instagram มาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ